สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามาทานข้าวกันค่ะเบ้ยทานข้าว กินข้าวกินข้าวมื้อนี้ มื้อนี้กินกับอะไร เรียกว่าพลาน้ำตก น้ำตกก็ได้ ว่าพลาก็ได้ ผักไม่มี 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 โอ้ย ต่ำ ต่ำจน ต่ำมันต่ำแนวหานแห้วโนแนวห้องขึ้นบ่ มาค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้ สวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้าวันนี้ มาคนแรกเลย มากิน น้ำตกกับแม่ขวัญ ทานข้าวอร่อยไหมคะมาค่ะมากินข้าวกับแม่ขวัญเด้อ กับปลาพริกกับผักเล็กน้อย ผักไม่เยอะค่ะวันนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆอัน กระติบมีมันมันมันใหญ่โพดกระติบต้องกระติบน้อยๆมีผ้าค่ะมา หอม ว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ดให้ฝรั่งกินนำ บ่กินนำคือเก่า โอ้ยอยากกินต้มยำปลานิลแท้เดียว <laughs> มามาแลกกันนะ วันนี้คุณอวยพร กิน พล่าหมูจ้ะน้ำตกหมู จะหั่นหอมใหญ่ใส่น้ำก็ได้ แต่ว่าบ่ได้หั่นค่ะแค่นี้ก็ แซ่บเหลือหลายแซ่บเหลือหลาย มาจ้ะ มาแซ่บๆกันจ้ะ อืม ประมาณเที่ยงสิบนาทีจ้ะ ข้าวเที่ยงบวกข้าวเช้าแม่ขวัญ มาอร่อยกันจ้า เดี๋ยวอากาศกำลังดี อากาศกำลังดีที่ลบศูนย์องศา แต่ว่ามีแดดจ้ะแดดเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยง สวัสดีจ้าคุณคุณอวยพรคุณน้ำตาลมามามากินข้าวกันจ้า มามา อืม ฮ้อนจัดมาค่ะพี่น้ำผึ้ง อยู่นี่มีแดดแต่ว่าอุณหภูมิแบบว่า ศูนย์องศา กึ่งกึ่งลบอืม สวัสดีค่ะน้องพร มามามา วันนี้กินน้ำตกน้ำตก ที่ว่าน้ำตกคือว่าเขาเอาตรงมันมันมันไปย่างแล้วมันกะสวัสดี มันหยดลงนะเขาเลยน้ำตก นะคาดว่า <laughs> สวัสดีค่ะคุณฉันทนา อืม ชื่ออะไรวะ ขอก่อน อืม อืม สบายดีจ้า แม่กองกระห้อนเนาะทั้งคุณอืม ตอนนี้ศูนย์องศาค่ะ บละไล่อะไรหิมะ แต่ว่า ซุ่ม นกอพยพเริ่มมาแล้วได้ยินเสียงนก หมู่บ้าน แสดงว่าหนาวฮ้อนแล้ว สิสิเข้าหนาวฮ้อนแล้ว จะเป็นแบบหงส์หงส์อพยพ อร่อย อร่อยมากจ้ะ ข้าวเช้า บวกข้าวสวย นะที่ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานค่ะ ใส่ยาพาราไปสองเม็ด อุ้ย มาฮ้อนแท้ค่ะสี่สิบองศาทั้งพุ่น ตาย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  ฮ้อนคักเลยค่ะสี่สิบองศา อันใส่พาราไปสองเม็ด ฉีดวัคซีน ไข้แน่ค่ะบ่ปวดบ่ปวด มองบ่ปวด ปวดอยู่บ่หลาย สวัสดีค่ะพี่หยันสวัสดีจ้า กินข้าวกับบักพริกขี้หนู <laughs> สวัสดีค่ะคุณพิชซิล่า มามามา แซ่บเฮ็ดจังซี่ จังถือคิง <laughs> แต่ว่าฝรั่งมักแกงกะทิ เป็น น้ำตกหมูจ้ะ เรียกว่าพล่าหมูก็ได้ เฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์เฮาเฮ็ดกินเองค่ะ เผ็ด เผ็ดแล้วก็จะน้ำมูกไหลเล็กๆน้อย มาจ้ะ ก็ทิชชู่แป๊บ อืม มีผู้อยากกินน้ำ อืม <laughs> มาค่ะพี่ยันมามากิน เป็นพล่าหมูวันนี้ อร่อย สวัสดีค่ะพี่เครือวัน มามากินข้าวน้ำกันจ้า ใบลวกๆอร่อยค่ะ เนื้อ นุ่มมาก มาค่ะทานข้าวกัน อืม อืม สวัสดีค่ะคุณพรจิตจับ วิถีคนสิจ่อยกินหยังก็แซ่บ เดี๋ยวสะสมพลังงาน สวัสดีค่ะคุณฮักสุดท้าย มา มา สะสมพลังงานเตรียมเข้าป่ากันค่ะ เอาจงมาให้ก็ได้ตอนหนึ่งเดี๋ยวแม่ไปล้างให้ <laughs> มาขอกินเลี้ยว เดี๋ยวแม่ล้างให้ ต้องมีสมเนาะ กินกับสมหรือสมผัก สุดยอด หมา ทำตาปิบปิบ โอเคค่ะมื้อนี้กินข้าวกันประมาณนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อยากกินน้ำค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขวัญไปล้างให้จักสองตอน อืม แค่ไหนกะขอบคุณสุผู้สุคนจ้ากะดูแลสุขภาพค่ะสำบายดีกินข้าวแซ่บนอนหลับสุผู้สุคนนะคะดูแลสุขภาพนำ อึ๊บ ใช้ผ้าลาไปสองเม็ดกะ ปวดน่วงๆค่ะแขนสวัสดีค่ะคุณนชิรสิทธิ์สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ อืม พอดีพอดี อืม หมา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  โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นถ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเขาเช้าก็อาจจะเลิกงานมาบ่ายๆก็จะอาจจะไลฟ์สดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะเบิ่งบรรยากาศก่อน หวังว่าผักสิงอกเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวไปเก็บผักเข้าป่ากัน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะอากาศมันยังบ่ทันได้นั่นค่ะยังติดลบอยู่ค่ะกลางคืนยังติดลบอยู่ หมาโอเคค่ะขอบคุณสุภูสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ จังไดก็ฝากแม่ขวัญได้ด้วยจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้า